โอทูสองร้อยครับ
Rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money.
สวัสดีครับ พบกับช่อง Home สามสี่สองห้า Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิววัสดุรองกรงสัตว์เลี้ยงนะครับ ยี่ห้อ chuboBedding นะครับ ตามนี้เลย คุณสมบัติมันก็คือ หนึ่ง ซึมซับน้ำได้ดี สอง ทำมาจากกระดาษรีไซเคิล สาม ปราศจากฝุ่น สี่ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ เพราะทำมาจากกระดาษรีไซเคิลนะครับผม ห้า ใช้ได้กับสัตว์เลี้ยง แมว กระต่าย หนูแฮมสเตอร์ ชิชิล่า แล้วก็ เอ่อ กิ้งก่านะครับ และนกด้วย และสัตว์อื่นๆอีกนะครับ และเราจะมาทดลองกันว่ามันจะใช้ดีไหม เราจะลองสามวันนะครับ แล้วมาดูกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นสามวันเลย three day ไปดูกัน ไป เริ่มจากวันนี้เลยนะครับ วันนี้วันที่ วันที่สิบสี่นะครับ เป็นวันวาเลนไทน์ ไปกัน
ดีกว่า พี่เขาบอกว่าให้ใช้นิดเดียว เอาออกอย่างนี้ใช้แค่นี้พอ นี่วันนี้วันที่สอง วันที่สอง หน้าตาแบบนี้ ค่อยๆสกปรก ได้ เดี๋ยวไป ดูวันที่สามกันเลย
นี่วันที่สามแล้วนะครับ
วันที่สาม วันสุดท้ายแล้ว อืม
หลังจากใช้วัสดุปูรองกรง chuboBedding มาสามวันนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ หลังจากทดลองใช้มาสามวัน ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็ติดติดกันเป็นก้อน นี่ ติดกันเป็นก้อน เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นก้อน แล้วก็ไม่ติดถาดนะครับ อีก ไม่ติดถาดเลย ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย แล้วไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ด้วย แล้วก็ ใคร อยากทดลองใช้ไปรับตัวอย่างได้ที่ร้าน FORPUS Studio นะครับสวนจตุจักรนี่เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้แบบนี้ นี่คือตัวอย่าง จะใส่ในถุงพลาสติกเล็กๆ แล้วก็ติดสติกเกอร์ว่า chuboBedding นะครับ ย้ำมีจำนวนจำกัดนะครับ ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ถุงแบบนี้เลย แล้วก็ ติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ บาย